สวัสดีครับก็สวัสดีทุกเรียนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาติวข้อสอบ กลางภาคนะครับวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะม.2 นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ชึบ อะนะครับ ก็แนวข้อสอบนะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับในเรื่องแรกที่เราจะใช้ในการสอบนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับข้อแรกถามว่า สาเหตุใดนะที่ทำให้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะเปลี่ยนจากแบบกดปุ่มนะปุ่มกดเนี่ยเป็นแบบสัมผัสในปัจจุบัน ก็คือ ต้องการให้ระบบปฏิบัติการเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับสาเหตุหลักที่ทำให้เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงไปคืออะไร ก็มีหลายอย่างนะครับข้อนี้มีหลายอย่างมากเลยนะครับก็มีเรื่องของความต้องการนะและปัญหาของมนุษย์นะครับ ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม การแข่งขันทางการตลาดแล้วก็การประยุกต์ใช้งานในอุตสาหกรรมนะครับ พวกนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นสาเหตุเนาะที่ทำให้เทคโนโลยีเนี่ยในปัจจุบันมีความก้าวหน้าแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ต่อมาผลกระทบจากคอมพิวเตอร์นะครับมีอะไรบ้าง ก็จะมีด้านบวกกับด้านลบนะในด้านบวกก็จะเป็นช่วยให้การทำงาน เร็วขึ้นแม่นยำ สื่อสารไร้พรมแดนก็คือสามารถติดต่อสื่อสารได้ทั่วโลกนะครับ การเรียนรู้กว้างไกลนะครับและการแพทย์ ก้าวหน้าขึ้นนะครับ ส่วนด้านลบเนี่ยก็คือ ก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพนะครับจิตใจ อ่การเสื่อม การเสื่อมถอยของ ปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวสังคมนะครับการใช้ พลังงานสูง นะครับ อันนี้ก็เป็นคือด้านลบนะของการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับผลกระทบนะครับ ต่อมา อะไรที่ทำให้ส่งผลให้มีการพัฒนาแก้วกระดาษ ก็คือการผลิตกระดาษที่ เปียกน้ำได้นะครับ เป็นปัจจัยที่ทำให้ มีการผลิต แก้วกระดาษนะครับ ต่อมานะครับเครื่องใช้ชนิดเดียวกัน เหตุใดจึงต้องเลือกใช้วัสดุที่ต่างกัน ก็เพราะ ตำแหน่งที่ใช้งานต่างกันนะบางที่เนี่ยอาจจะเป็นอากาศเย็น บางที่อาจจะอากาศร้อน ดังนั้นเนี่ยวัสดุที่จะใช้เนี่ยมันก็จะต้องต่างกันนะครับเพราะอุณหภูมิอาจจะไม่เท่ากันบ้างสภาพพื้นที่อาจจะไม่เท่ากัน ประมาณนั้น นะครับ ต่อมานะครับสาเหตุใด ที่เทคโนโลยีแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งใช้งานดีแล้วนะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะอะไร ก็เพราะว่า มนุษย์เนี่ยมีความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ต่อมานะครับเครื่องมือ ใดที่เหมาะสำหรับการ วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา นั่นก็คือการเขียนผังงานลำดับความคิดนะครับ ก็คือ flowchart นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนในการออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เราจะใช้อะไรนะครับ ก็คือใช้ 5 ขั้นตอนที่จริงมี 6 ขั้นตอนนะ ก็คือกระบวนการออกแบบเชิงวิศวะนะครับ เริ่มจากการระบุปัญหานะครับ การทำความเข้าใจกับปัญหานะครับให้ชัดเจน รวบรวมข้อมูลและแนวคิด ออกแบบทางออกและออกแบบ แนวทางในการแก้ปัญหานะครับ วางแผนแล้วลงมือทำ ทดสอบและปรับปรุง และสุดท้ายจึงจะมีนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาด้วยนะครับ มี6ขั้นตอน นะ เพราะเหตุใด จึงต้องเขียนระยะตารางระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม เฉพาะเพื่อแสดงลำดับของกิจกรรมนะครับ ต่อมานะครับเครื่องมือใด สามารถนำมาใช้ ในขั้นตอนการทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไข เราใช้เครื่องมือที่เรียกว่า 5W1H นะครับ 5W1H จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ Who What Where When Why How นะครับ ใครอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ทำไมอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับ ทรัพยากรทางเทคโนโลยีเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดสิ่งของเครื่องใช้ หรือวิธีการแก้ นะหรือวิธีการแก้ปัญหานะครับ ทรัพยากรทางเทคโนโลยีมีอะไรบ้าง ก็จะมีคนนะครับ ข้อมูลและสารสนเทศนะวัสดุ เครื่องมือและอุปกรณ์นะพลังงาน ทุนทรัพย์สินนะครับ และเวลาทั้งนี้คือทรัพยากร ทางเทคโนโลยีหมดเลยนะครับ ต่อมาก็จะตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้เทคโนโลยีมีหลักการอะไรบ้าง ก็จะมีหลักการใช้งานนะตรงตามวัตถุประสงค์นะครับประหยัดมีประสิทธิภาพ ปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่น และมีศักยภาพในการพัฒนาต่อยอดนะครับ ต่อมาการวิเคราะห์นะครับผลดีผลเสียของเทคโนโลยีเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกใช้อะไรบ้างนะครับ โอ้อันนี้เยอะนะอันนี้เยอะนิดหนึ่ง จริงๆตอนตอบมันก็เป็นนิดเดียวแหละนะครับ มันก็จะมีต้องพิจารณาด้านประโยชน์นะคือข้อดีเช่นประสิทธิภาพนะครับความสะดวก การแก้ปัญหาแล้วก็ อะไรอะ ส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ความซับซ้อนนะผลกระทบต่อ สิ่งแวดล้อมนะครับและสังคมพร้อมทั้งจะปัจจัยแวดล้อมเช่น ความเหมาะสมกับชุมชนนะครับวัฒนธรรมทรัพยากร เพื่อให้การตัดสินใจเนี่ย เกิดประโยชน์สูงสุดและลดความเสี่ยงนะครับ ก่อนใช้งานเครื่องมือไฟฟ้านะครับควรปฏิบัติตนควรปฏิบัติอย่างไรจึงจะปลอดภัย ก็คือตรวจเช็ค นะสภาพเครื่องและสายไฟนะครับ ฉนวนไม่แตกไม่มีรอยชำรุดนะครับ อ่า มือต้องแห้งนะต่อสายดินด้วยเพื่อที่จะให้ไฟเนี่ยมันไหลลงไปพื้นไปเลยนะไหลลงดินไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่ไหลเข้าตัวเรา นะ แล้วก็เลือกใช้เครื่องมือนะที่มีมาตรฐานมอกนะครับเพื่อความปลอดภัย และห้ามซ่อมแซมเอง นะครับต้องให้ช่างหรือคนที่มีความรู้เท่านั้นอ่า ต่อมานะนักเรียนต้องการสร้างโคมไฟจากขวดน้ำพลาสติกเพื่อใช้ในบ้านควรเลือกใช้ หลอดไฟประเภทใดจึงจะปลอดภัยและประหยัดพลังงานมากที่สุดก็คือหลอด LED นั่นเองนะครับหลอดไฟ LED นะครับ ต่อมาขณะใช้เครื่องเจียร์นะฮะนักเรียนสังเกตเห็น ว่าแผ่นเจียร์เนี่ยมันสั่นผิดปกติ นะครับควรทำอย่างไรจึงจะปลอดภัยที่สุด ก็คือปิดเครื่องทันทีแล้วตรวจสอบการยึดแน่นของแผ่นเจียร์นะครับว่ามันแน่นดีหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างอื่นนะครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องปิดทันทีนะ ต่อมานะครับหากนักเรียนต้องการสร้างพัดลมขนาดเล็ก จากพลังงานแสงอาทิตย์ ควรเลือกอุปกรณ์ข้อใดให้เหมาะสมที่สุด ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ มันจะมีสองอย่างเนาะกระแสตรงกับกระแสสลับ แต่ถ้าอยากจะให้เหมาะสมที่สุดก็คือใช้กระแสตรงนะครับ ต่อมานะครับหากใช้วัสดุไม้เปียกน้ำ มาทำเป็นชั้นวางของ ผลที่อาจจะเกิดขึ้นคืออะไร ก็คือการผุก่อนนะครับแล้วก็ บิดงอง่ายนะครับ อะเมื่อวงจรไฟฟ้าที่นักเรียน ทำเนี่ยไม่ทำงานสิ่งแรกที่ควรจะตรวจสอบคืออะไร ก็คืออาจจะ สายไฟหลวมนะครับสวิตช์อาจจะไม่ต่อกับวงจรนะครับทำให้ วงจรไม่ทำงานนะครับ หากนักเรียนต่อวงจรไฟเนี่ยโดยใช้แบตเตอรี่นะครับ 9 โวลต์ นะกับหลอดไฟ 3 โวลต์ 3 ดวง ควรต่อวงจรใดจึงจะเหมาะสมก็คือแบบอนุกรมนะครับ อะหมดแล้วปรนัยต่อไปเป็นอัตนัยนะครับอัตนัยบอกว่านักเรียนเนี่ย ได้รับมอบหมายให้สร้าง พัดลมขนาดเล็กนะครับ สำหรับตั้งโต๊ะ โดยใช้พลังงานจากถ่านไฟฉาย เพื่อใช้ระบายอากาศในห้องเรียน นะครับ ให้อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาและการออกแบบชิ้นงาน อย่างเป็นระบบนะครับตั้งแต่การวิเคราะห์ปัญหาการเลือกวัตถุอุปกรณ์นะครับการวางแผนการทำงานการประกอบ และการตรวจสอบความปลอดภัยพร้อมทั้งอธิบาย เหตุผลในการเลือกใช้วัสดุหรือกลไกที่เหมาะสม และวาดรูปชิ้นงานนะครับ ขั้นตอนแรกคือการวิเคราะห์ปัญหาวิเคราะห์ปัญหาคือ ไอ้ที่ปัญหาที่บอกมาตั้งแต่โจทย์บอกว่า ต้องการให้พัดลมขนาดเล็กเนี่ยระบายอากาศ นะใช้พลังงานจากถ่านมีความปลอดภัยอันนี้คือปัญหา นะที่เราได้ ทำการ อ่าน จากสถานการณ์นี้มานะครับ จากนั้นมาทำการวางแผนออกแบบนะครับก็คืออธิบายแนวคิดการออกแบบเช่นใช้มอเตอร์ขนาดเล็กต่อวงจรผ่านสวิตช์นะครับมีฐานตั้งมั่นคง ซึ่งตรงนี้สามารถ ปรับเปลี่ยนได้เป็นของตัวเองได้นะครับ ต่อมาการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับที่เหมาะสมก็จะมีมอเตอร์ DC นะครับมอเตอร์กระแสตรงนะครับถ่าน AA สวิตช์นะพัดใบพัดพลาสติกนะครับลวดทองแดงกาวร้อน ไม้สครีมนะครับ ขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับ ก็คือมีการเตรียมอุปกรณ์เตรียมวัสดุนะครับ ต่อสายไฟเข้ามอเตอร์ ประกอบใบพัดนะครับติดตั้งสวิตช์ ทดสอบการทำงานนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะ เป็นของตัวเองนะครับพอเราทำยังไงเราก็เขียนมา ต่อมาความปลอดภัย และการนำเสนอนะครับ ก็จะมีการถึงความปลอดภัยนะ เช่น ระวังการต่อสายไฟ ไม่ให้ลัดวงจรนะครับ ใช้กาวร้อนอย่างระมัดระวัง และ อธิบายนะขั้นตอนในการ ทำชิ้นงานเนี่ยให้เพื่อนให้เข้าใจได้ นะบางทีเราจะทำเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้คนอื่นฟังและให้เขาเข้าใจกับเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างชิ้นงานนะครับที่ทำออกมานะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย นะครับ ก็โอเควันนี้หมดแล้วนะครับสำหรับ แนวข้อสอบ นะครับ ก็ให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ